ศึกเดือดจากเวทีลุมพินีกลับมาอีกครั้งพร้อมสร้างความตื่นเต้นให้แฟนหมัดมวยทั่วโลก ทุกสายตาจับจ้องไปที่ศึก ONE ลุมพินี 124 ที่ได้นำทัพนักกีฬามากถึง 24 ชีวิตจากหลากหลายประเทศมาปะทะกันแบบไม่มีใครยอมใครบอกเลยว่างานนี้เด็ดขาดจนพลาดไม่ได้เด็ดขาด แต่รู้หรือไม่ว่านอกจากการฟาดฟันระหว่างนักสู้แล้ว ยังมีประเด็นร้อน เรื่องการชั่งน้ำหนักและวัดน้ำในร่างกายที่แฟนๆอาจยังไม่รู้แล้ว ชั่งน้ำหนักมันสำคัญอย่างไร และถ้าหากชั่งน้ำหนักไม่ผ่านจะเกิดอะไรขึ้น จุดนี้แหละที่หลายคนมักมองข้าม เริ่มจากการฉายภาพรวมของรายการใหญ่ระดับโลกขนาดนี้ ศึก ONE ลุมพินี 124 จัดถ่ายทอดสดตรงจากเวทีลุมพินี รามอินทรา วันศุกร์ที่ 12 กันยายนนี้การแข่งขัน เริ่มตั้งแต่เวลา 19:30 น.โดยจะมีกติกาเคร่งครัด ในเรื่องสุขภาพและความปลอดภัยนักชกทุกคนจะต้องผ่านขั้นตอนทั้งการตรวจสุขภาพวัดระดับน้ำ และการชั่งน้ำหนักอย่างละเอียดถ้าน้ำหนักไม่เข้าเกณฑ์ หรือวัดระดับน้ำผิดปกติ จะต้องมีการเจรจาชดเชยค่าน้ำหนักกันก่อนจะขึ้นเวทีเรียกได้ว่า ONE ยึดความปลอดภัยนักกีฬาเป็นหัวใจหลัก เพื่อให้แฟนๆ ได้ชมศึกมันโดยไร้กังวล สำหรับคู่เอกของสัปดาห์นี้น่าจะถูกจับตามองมากที่สุด นั่นคือการเจอกันระหว่าง สุริยันต์เล็กพอเย็นยิ่ง และเดโช ปอบริรักษ์ในพิกัดมวยไทย 132 ปอนด์ทั้งคู่ผ่านการชั่งน้ำหนักตรงตามเกณฑ์แป๊ะๆที่ 132 ปอนด์เท่ากันทำให้การดวลเดือดค่ำนี้ไม่มีข้อกังขา ขณะเดียวกันในคู่เอกภาคสากลที่ถือเป็นไฮไลท์ของเวทีคือการดวลกันระหว่าง อลาเวอร์ดี รามาซานอฟ วัย 30 ปีอดีตแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งจากรัสเซียปะทะเดินชนลูกเจ้าแม่ไทรทอง ดาวรุ่งสายบู๊วัย 20 ปีจากบุรีรัมย์ทั้งสอง ต้องวัดฝีมือกันในกติกามวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวท 145155 ปอนด์ โดยทั้งคู่ชั่งได้ 154.6 ปอนด์เท่ากันแบบไม่มีปัญหาน่าสนใจที่อาจแบ่งแคมป์เชียร์ออกเป็นสองฝั่งบางคนมองประสบการณ์ของรามาซานอฟเหนือกว่าขณะที่สายเชียร์เด็กไทยกลับมั่นใจพลังใจและไฟแรงของเดินชนคุณละเห็นด้วยกับใคร นอกจากนี้ยังมีการดวลกันอีกหลายคู่ตอบโจทย์ทุกแฟนสายมวยทั้งมวยไทย คิกบ็อกซิ่ง และ MMA โดยผลการชั่งน้ำหนักของนักกีฬาทุกคู่เป็นดังนี้ มวยไทย 132 ปอนด์ สุริยันต์เล็กพอเย็นยิ่ง 132 ปอนด์ เดโชปอบริรักษ์ 132 ปอนด์ มวยไทยรุ่นฟลายเวท 125135 ปอนด์ แมมมอสสอสลาชีพ 134.2 ปอนด์ เอมุย 134.6 ปอนด์ มวยไทยรุ่นอะตอมเวท 105115 ปอนด์ ชานโรโบซี่ อเล็กสิงห์มาวิน 115 ปอนด์ คิริวชีชิก 114.2 ปอนด์ มวยไทย 113 ปอนด์ ก้องบุญพาอเทพสุภา 112.6 ปอนด์ ยอดอุดร BS มวยไทย 112.2 ปอนด์ มวยไทย 123 ปอนด์ ก้องโพชัยลาวล้านช้าง 121.8 ปอนด์ พญาครุฑเสือจันทกมวยไทย 122 ปอนด์ มวยไทย 112 ปอนด์ สี่พลังสอสลาชีพ 111.8 ปอนด์ เด็ดสอโชคมีชัย 111.2 ปอนด์ มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวท 145155 ปอนด์ อลาเวอร์ดี รามาซานอฟ 154.6 ปอนด์ เดินชนลูกเจ้าแม่ไทรทอง 154.6 ปอนด์ คิกบ็อกซิ่งรุ่น